เคยรู้สึกกลัวจนไม่กล้าทำอะไรใหม่ๆไหมครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถเมล์สายพิเศษ ที่ไม่ได้วิ่งอยู่บนถนน แต่จะวิ่งอยู่ในใจของเรา นั่นก็คือรถเมล์วิเศษสายความกล้าครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ทุกครั้งที่เราอยากลองทำอะไรที่ไม่เคยทำ เช่น พูดในที่สาธารณะ ชวนคนที่ไม่รู้จักคุย หรือแม้แต่ลองชิมอาหารแปลกๆให้เรากระโดดขึ้นรถเมล์คันนี้ไปเลย ป้ายแรกอาจจะชื่อว่าป้ายลองดูสักตั้งป้ายต่อไปอาจจะเป็นป้ายผิดพลาดก็ไม่เป็นไรและป้ายสุดท้ายคือป้ายฉันทำได้ รถเมล์คันนี้ไม่ได้พาเราไปถึงที่หมายทันที แต่จะค่อยๆ พาเราก้าวข้ามความกลัวทีละนิดๆจนเราแข็งแกร่งขึ้นโดยไม่รู้ตัว ความกลัวไม่ใช่สิ่งที่ต้องกำจัด แต่เป็นเหมือนเพื่อนที่คอยบอกเราว่ากำลังจะเจอเรื่องท้าทายใหม่ ๆ แล้วนะ ครั้งต่อไปที่รู้สึกกลัว ลองเรียกหารถเมล์วิเศษสายความกล้าดูนะครับ ตั๋วโดยสารก็คือใจที่พร้อมจะเปิดรับประสบการณ์ใหม่ๆนั่นเอง แล้วคุณจะค้นพบว่า ปลายทางของความกล้านั้นสวยงามกว่าที่คิดเสมอ ถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามช่องของเราไว้นะครับ ขอบคุณครับ